สวัสดีทุกคนเจ้าป่าเขย่าโลกนะวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการฮอลลีวูดกันนะครับ
And the actor goes to, the Oscar goes to J K. Simmons, Whiplash.
ในช่วงเดือนที่ผ่านมานี่นะฮะจะมีงานประกาศผลรางวัลต่างๆมากมายนะครับผมทั้งเวทีระดับภูมิภาคและระดับประเทศนะและจะเป็นของสมาคมวิชาชีพต่างๆนะครับวันนี้นะถึงตาของ สื่อสารมวลชนระดับชาติเลยนะครับผมนักวิจารณ์นี่ฮะที่ประกาศผลออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือ National Society of Film Critics นะครับผมหรือสมาคมนักวิจารณ์แห่งชาตินะครับผมได้ประกาศผลออกมาแล้วนะครับใครจำกันได้นะฮะเมื่อตอนที่แล้วนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้รายงานว่าทาง แอล เอ Film Critics นะครับผมนั่นก็คือสมาคมนักวิจารณ์ของ แอล เอ เนี่ย ได้ประกาศผลออกมานะครับผมก่อนหน้านั้นก็จะเป็น New York Film Circle นะฮะ ก็ประกาศผลออกมา องค์กรเหล่านั้นก็คือ ทาง สมาคมนักวิจารณ์ของระดับภูมิภาคนะของรัฐนิวยอร์กของ แอล เอ นะแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้จะใหญ่กว่านั้นนะก็คือของชาติเลยนะครับผมก็จะมีนักวิจารณ์นะฮะ ของรัฐต่างๆที่เป็นสมาชิกนะครับผมเต็มไปหมดเลย แล้วก็รวมกันนะครับผมขนาดใหญ่นะครับผมเป็นสถาบันนักวิจารณ์ขนาดใหญ่ของอเมริกาเลยฮะก็ประกาศผลออกมานะในช่วง ต้นเดือนมกรานะฮะหลังปีใหม่นะครับทีนี้นะฮะรายงานผลกันเลยนะครับ รางวัลหนังยอดเยี่ยมแห่งปีนะฮะ ได้แก่ Tár นะครับผมหนังเรื่องนี้ยังไม่เข้าไทยนะครับผมนำแสดงโดยเคทแบลนเชตนะ หนังเรื่องนี้นะเริ่มจะมาแรงนะครับซึ่งเวทีก่อนหน้านี้จะเป็นของ Everything Everywhere All at Once นะครับผม ที่นำแสดงโดยมิเชลโยอ่ะ จะโดดเด่นกว่านะแต่พอช่วงเดือน มกราเนี่ยหลังปีใหม่เนี่ยฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยเริ่มมาแรงแล้วก็เริ่มเก็บกวาดรางวัลไปมากมายนะฮะ Tár นะได้หนังยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับผมของ National Society of Film Critics นะครับ ต่อมานะผู้กำกับยอดเยี่ยมนะชาร์ลอตเวลจาก Aftersun นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ดูนะ นักแสดงนำชายโคลินฟาเรลจาก After อย่างนะครับผม และ The Banshees of Inisherin คือโคลินฟาเรลเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหนังโดดเด่นอยู่สองเรื่องก็คือ After อย่าง กับ The Banshees of Inisherin นะครับผมอืมนะฮะแต่ The Banshees of Inisherin เนี่ยโดดเด่นกว่านะครับผมและมีทีท่าว่าน่าจะเข้าชิงออสการ์หลายตัวนะฮะ ยังไม่เข้าไทยนะครับ The Banshees of Inisherin นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเคทแบลนเชตจาก Tár นะครับผม คือปีนี้นะฮะ จะเป็นการฟาดฟันกันนะครับผม ของเคทแบลนเชต กับมิเชลโยนะฮะ ผมว่า ค่อนข้างจะแน่นอนละสองคนนี้นะ จะต้องช่วงชิงกันในหลาย ๆ เวทีนะครับผม ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะฮะ เพราะสองคนเนี่ยโดดเด่นมากเลย ในช่วงเดือนธันวาคมแล้วก็เดือนนี้มกราคมนะครับผม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมเคฮุยควานนะจาก Everything Everywhere All at Once คนนี้ก็โดดเด่นนะฮะ เคฮุยควานเนี่ยจาก Everything นะ นักแสดงสมทบหญิงเคอรี่คอนดอนนะครับผมจาก The Banshees of Inisherin นะนะครับ บทภาพยนตร์ดั้งเดิมนะทอดฟิลจาก Tár นะครับผม คือ Tár เนี่ยได้บทภาพยนตร์ดั้งเดิมนะ แล้วก็ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับผม แต่ผู้กำกับเนี่ยไม่ได้นะครับผม นะครับผมนี่นะฮะก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่มีความสำคัญนะฮะของทางนักวิจารณ์นะครับผมต่อจากนี้ไปเนี่ย มันจะมีพวก Critics' Choice ด้วยนะฮะ จะประกาศนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีทางสมาคมวิชาชีพเลยนะครับผม ที่จะทยอยปล่อยออกมานะ และจะไปขมวดที่ออสการ์นะครับผมติดตามกันได้นะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเลยของ หนังรางวัลนะ
I O.
นะครับแล้วก็เวทีสำคัญต่างๆนะฮะจะปล่อยออกมาแล้วนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและอย่าลืมนะครับ คุณสามารถ
I wanna be
ดูวิดีโอตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยนะ ครับ
My nails are chipped, my ends are split. I flex my fancy.